ก็ยังไม่ได้มีปัญหาหนักมากมายแต่ก็ติดขัดการเงินบ้างเล็กน้อย
การเงินลดความอยากลงท่าน ลดความอยากก็คงช่วยนั่นแหละนะ หากอยากมากก็ทุกข์มากนั่นแหละค่ะ คงไม่ใช่เพราะเทวดาหรอกเอ่ย
ไม่มีผลร้ายเกี่ยวกับการสักเท่าไหร่
แล้ว มีพวกเจ้ากรรมนายเวรที่แบบว่ายังค้างคากันอยู่ไหมครับ
อยากจะเคลียร์กับเจ้ากรรมนายเวรที่
เจ้ากรรมนายเวรอะไรหรอ ชาติไหนหรอขอถามหน่อยสิ ตอนนี้ยังไม่ส่งผลที จะเรียกมาทีกี่คนกันเอ่ย
อย่างงี้ถ้าเวลาเนี้ยชีวิตเราอ่ะมันไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาแทรกเนี้ย
ครับ
ก็อย่าเพิ่งไปเรียก
ครับ
นอกจากเฮ้ยมันมีปัญหาหนักเลยเช่นเอ๊ะสุขภาพไม่ดีทำอะไรติดขัดหมดเลยไม่มีช่องทางไปเลยหรือว่ามีเรื่องราวที่มันแบบรับไม่ไหวแล้วอันเนี้ยมีเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้ก็ยังแก้ไขไปได้ตามสภาพใช่ไหม
ใช่
นี่ไงเลยท่านเอ๋ย ขอเตือนก่อนเลยนั่นแหละนะ เขามีสักไว้เต็มตัวค่ะ ต้องมีศีลให้ครบนั่นหนาท่านเอ๋ย สวดมนต์เลยภาวนานั่นเลย หากไม่ครบนั่นเลยจะส่งผล ตอนไหนชาติไหนไม่บอกแล้วกันเอ๋ย เดี๋ยวจะรู้ด้วยตัวเองนั่นแหละหนา ตอนนี้ยังรอยนวลนั่นแหละครา คราวหน้าอย่าหาว่าไม่เตือน
ถ้าตั้งใจปฏิบัติอย่างดีอย่างนั้นเนี่ยชีวิตจะดีขึ้นเลยไหม
ความทำดีความดีได้ดีอยู่แล้วท่าน แต่ไม่ได้บอกร้อยล้านนะท่านเอ๋ย ความดีมีกันอยู่แล้วเอ๋ย ทำดีเลยไม่เสียหายใช่ไหมหนอ
ในเมื่อมาสายนี้แล้วก็ต้องถือว่า
ใจจริงอยากให้บวชเลยล่ะท่าน บวชตลอดชีวิตนั้นได้ไหมเล่า
เมียอยู่นู่นนะเดี๋ยวจะทำไง
นี่ไงเล่ามนุษย์เอ๋ย
ลูกสองครับประเด็นคือลูกสอง
นี่เลยมาถามใช่ไหมนะ
ประเด็นแค่ลูก
ดวงเขาคือพระนั่นแหละครา นั่นแหละนะถึงสักเต็มตัวไง คนที่สักอย่างนี้คือพระท่าน คงทำอย่างอื่นไม่ได้นะ เสพกามยังไม่ได้เลยล่ะค่ะ วันพระหนาต้องอยู่ห้องพระไง วันพระมาเสพกามยิ่งแรงฤทธิ์ ออกฤทธิ์เลยแหละท่านหนา ทำผิดนั่นแหละ เรียกของต่ำหนาก็ตายได้เช่นกัน ข้าพูดไปหมดแล้วนะ
จริง
เอาแค่นี้แหละท่านเอ๋ย พูดมากเลยมนุษย์จะหมั่นไส้ข้า ข้าพูดเรื่องจริงครา นั่นแหละนะขอบอกขอเตือนพวกสักเอ๋ย
เอาไว้มันใช่เทพหรอกมันใช่ร่างทรงอะดิ
มันไปยุ่งอะไรกันเล่า
ร่าง
ข้ามาเอาร่างมันมาพูดแค่นั้น ข้ามายืนพูดได้เสียอะไรกัน ถึงอาศัยร่างมันนั่นแหละ
ดีแล้วจะได้ประกาศไปเพราะคนเทพไปแล้วมันก็คิดว่าร่างนี่แหละมันพูด
ถ้าไม่มีร่างก็พูดไม่ได้ พวกเองไซจะมองเห็นข้าไหมเล่า จึงอาศัยร่างเน่าๆนี่แหละค่ะ ร่างนี่หนาก็เน่าเช่นกันเอ ย
เอาละ
ไม่ได้เมตตาสงสารหรอกร่างนี่ก็เน่าเช่นกันค่ะมันมีบุญภาวนาแค่นั้นเอ่ยจึงร่วมเลยช่วยกันสร้างบุญกุศล
เป็นว่าพูดความจริงมนุษย์อาจจะไม่ชอบแต่ว่าถ้าเปิดใจเป็นยุติธรรมแล้วก็มันจะเป็นประโยชน์เนี่ย จริงๆมันก็ของสูงอ่ะของสูงเขาไม่เอาไปไว้ในตัวหรอกเพราะเราเข้าห้องส้วมมันก็ไม่ถูกต้องแล้ว เข้าใจป่ะมันจะเอาพระพุทธเจ้าไปเข้าห้องส้วมกับเราด้วยใช่ไหม อันนี้ก็ตามความคิดของมนุษย์แต่ว่ามันไม่ถูกต้องกับความเป็นจริง บวชเป็นพระแต่ว่ารอลูกโตก่อนเมีย ไม่รู้ทำไงแก้ไม่ออกเลยใช่ไหมงานนี้
ก็ใช่ไงล่ะท่านเอ๋ยก็เห็นอย่างนี้เลยนั่นแหละนะมันถามก็ตอบเรื่องจริงค่ะนี่แหละนะคือเรื่องจริงนั่นเอ๋ยจะทำไม่ทำสุดแล้วแต่เรื่องจริงคืออย่างนี้นั่นแหละเอ๋ย
เอาแวะ ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างไว้สอนคนทั้งหลายทั้งปวงว่าใจเย็นๆคิดให้ดีก่อนจะได้อะไรมาและมันจะมีผลเสียผลร้ายยังไงและอย่าได้คิดว่าบางสิ่งบางอย่างทำแล้วแก้ไขได้มันต้องเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตเลยนั่นแหละ ยังไม่ถึงขนาดที่จะ ตกต่ำอะไรมากมายบำเพ็ญเพียรมากหน่อยแล้วกันขอขมาทุกวันทุกวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัว ที่เราไปอัญเชิญมาเข้าใจเปล่า ตามนี้ดีไหมท่าน
ทำดีทำดีท่านเอ๋ยบอกไปเลยบอกไปหมดแล้วแหละนะแล้วแต่มนุษย์จะพิจารณาเอานี่แหละนะคือเรื่องจริงเช่นนี้แหละ
สาธุมีอะไรก็บ้างลูก
อืม ไม่แน่ใจว่า มีองค์หรือมี
มีเทพเทวดาอยู่ในตัวหรือเปล่า
อยู่ด้วยไหม
ก็มันสักเต็มตัวไงเล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไรอีกเล่าหนาเจ้าถึงทำอะไรไม่ได้ค่ะสักมาแล้วหนาเป็นพระเช่นไงเอ่ย
มีหมด
มีเคยลงมีอะไร
มีแล้วมึงไม่ปฏิบัติอยากรู้ท่านว่ามีไหมหนอ
มีอาการ
มีอาการแต่ว่าไม่เคยลงเต็ม
มีแล้วไม่ปฏิบัตินั่นแหละพอ นี่แหละหนอจึงเป็นเช่นนี้แหละ
มีอยู่แล้วแหละเมื่อไปสักเขามาเนี่ยถ้าไปครอบเขาก็ขึ้นองค์ไหนก็ขึ้นหมดแหละแต่จะขึ้นแล้วจะอยู่นานจะอยู่แบบว่า พูดง่ายแบบว่ามีฤทธิ์มีเดชแล้วก็เป็นทางการหรือเปล่า
ก็อยู่ที่ทำ
อะไรนะ
อารมณ์ร้อน
ก็ของพวกนี้ของร้อนทั้งนั้นแหละ เสือไม่ร้อนเหรอ
สวดมนต์
เสือมันขย้ำหัวคนอยู่แล้ว
ทางดีอารมณ์ชื่น
พร้อมลุยอ่ะ เสือมันอิ่มมันถึงจะสบายตัวแต่เมื่อมันหิวเนี่ยมันไม่ยอมใครหรอก เอาเป็นว่า บำเพ็ญภาวนาอย่างเดียว ไม่เป็นไร ก็ยังมีลมหายใจให้บำเพ็ญก็ยังมีประโยชน์อยู่ตามนี้สาธุ ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
มีรายอื่นอีกหรือเปล่า
ไม่มี